กลับเข้าสู่ช่วงที่สามของรายการคนหลังข่าวกับคนเตือนภัยค่ะ ตามที่เรียนให้ทราบนะคะ วันนี้เนี่ยจะมาเตือนภัยในช่วงหน้าหนาวกันค่ะ เพราะว่าอาจจะมีบางอย่างที่เป็นอันตรายที่เกิดขึ้นจากความรู้เท่าไม่ถึงการ โดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงเวลาของการเดินทางท่องเที่ยวเพื่อที่จะไปสัมผัสกับธรรมชาติทั้งบนยอดเขาและเชิงดอยนั่นเองนะคะ นอกเหนือจากนี้เนี่ยเรายังเห็นภาพพฤติกรรมที่ไม่ถูกต้องด้วย กับวิธีการสร้างความอบอุ่นให้กับร่างกายในช่วงที่มีสภาพอากาศที่หนาวเย็นแล้วจะส่งผลเสียต่อสุขภาพ เพราะฉะนั้นในวันนี้ค่ะ เราก็จะมีคำแนะนำถึงวิธีการในการดูแลสุขภาพให้ถูกต้องในช่วงหน้าหนาวมาฝากกันด้วย ไปติดตามข้อมูลรายละเอียดในแต่ละประเด็นกันเลยค่ะ ในช่วงนี้ประเทศไทยเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วนะคะ จะเป็นช่วงที่ประชาชนนิยมท่องเที่ยวตามยอดเขาหรือเชิงดอย เพื่อสัมผัสกับความงดงามของธรรมชาติในช่วงฤดูหนาว ซึ่งความรู้เท่าไม่ถึงการก็อาจจะก่อให้เกิดอันตรายได้ค่ะ เพื่อความปลอดภัยกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย จึงมีการออกข้อแนะนำว่าเราควรปฏิบัติในการท่องเที่ยวช่วงฤดูหนาวอย่างปลอดภัยดังนี้ค่ะ การใช้รถใช้ถนนต้องเพิ่มความระมัดระวังในการขับรถผ่านเส้นทางขึ้นเขาลงเขาด้วยการใช้เกียร์และความเร็วให้เหมาะสมกับสภาพเส้นทาง เมื่อขับรถผ่านเส้นทางที่หมอกปกคลุมก็ให้เปิดไฟหน้ารถและไฟตัดหมอก เว้นระยะห่างจากรถคันอื่นให้มากกว่าปกติ ไม่เปลี่ยนช่องทางกระทันหัน ไม่แซงในระยะกระชั้นชิด รวมถึงไม่หยุดหรือจอดรถริมข้างทาง ไม่ฝืนขับรถผ่านเส้นทางที่มีหมอกควันปกคลุมหนาแน่นให้จอดรถริมถนนในบริเวณที่ปลอดภัย อาทิสถานีบริการน้ำมัน จุดพักรถริมทาง รอจนกว่าหมอกเบาบางแล้วค่อยขับรถไปต่อค่ะ การกางเต็นท์พักแรม เลือกกางเต็นท์ในบริเวณที่ปลอดภัย ไม่อยู่ใกล้ต้นไม้ที่ยืนต้นตายที่เสี่ยงต่อการล้มทับ ไม่ไปอยู่ใกล้ริมน้ำหรือบริเวณที่เป็นแอ่งกระทะ จัดเตรียมพื้นที่กางเต็นท์โดยเก็บกวาดและทำความสะอาดพื้นที่เพื่อป้องกันอันตรายจากแมลงและสัตว์มีพิษรวมถึงยึดติดเต็นท์กับพื้นให้มั่นคงเพื่อป้องกันแรงลมพัดก่อให้เกิดอันตรายได้ ห้ามจุดตะเกียง เทียน หรือสูบบุหรี่ภายในเต็นท์ด้วยค่ะ การก่อกองไฟไม่ก่อกองไฟใกล้กับเต็นท์พักแรม โดยเฉพาะบริเวณที่มีพงหญ้าแห้ง หรือเศษวัสดุติดไฟง่าย พร้อมทั้งจัดเตรียมถังน้ำและดับไฟให้สนิททุกครั้งหลังใช้งาน เพื่อป้องกันเพลิงลุกลาม ทำให้ถูกไฟคลอกเสียชีวิตได้ การถ่ายรูปหรือชมวิว ให้หลีกเลี่ยงถ่ายรูปบริเวณจุดเสี่ยงอันตราย จุดชมวิวที่ไม่มีไม้กั้นเพื่อป้องกันอันตรายจากการพลัดตก ไม่ถ่ายรูปในอิริยาบถหรือสถานที่เสี่ยงอันตราย โดยเฉพาะบริเวณริมหน้าผาที่มีคนจำนวนมากและกลางถนนที่มีหมอกปกคลุมหนาแน่นทางนี้การเพิ่มความระมัดระวังในการท่องเที่ยว การเรียนรู้ และปฏิบัติตามป้ายเตือนอันตรายอย่างเคร่งครัด จะช่วยลดความเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุ ทำให้การท่องเที่ยวในช่วงฤดูหนาวเป็นไปด้วยความปลอดภัยค่ะ สำหรับในช่วงฤดูหนาวมีสภาพอากาศหนาวเย็น ถ้าเกิดดูแลรักษาสุขภาพไม่ถูกวิธี ก็อาจทำให้เจ็บป่วยได้ง่าย อีกทั้งการมีพฤติกรรมในการสร้างความอบอุ่นแก่ร่างกายที่ไม่เหมาะสม ก็จะทำให้เสี่ยงต่อการเสียชีวิตได้ด้วย ดังนั้นประชาชนควรต้องปฏิบัติตัวในการดูแลสุขภาพในช่วงฤดูหนาวอย่างถูกวิธีค่ะ วันนี้คนหลังข่าวเราก็เลยมี สาม วิธีในการดูแลรักษาสุขภาพในช่วงฤดูหนาวมาฝากกัน หนึ่ง รักษาสุขภาพให้แข็งแรงโดยหมั่นออกกำลังกายอยู่เสมอ สอง สวมใส่เสื้อผ้าหนาๆ พร้อมสวมถุงมือและถุงเท้าเพื่อสร้างความอบอุ่นแก่ร่างกาย สาม ดูแลเด็กเล็ก ผู้สูงอายุ และผู้ที่มีโรคประจำตัวเป็นพิเศษ เพราะถ้าหากเจ็บป่วยก็อาจจะมีอาการรุนแรงกว่าคนทั่วไป สี่ พฤติกรรมเสี่ยงเสียชีวิต หนึ่ง ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เพื่อคลายหนาว เพราะร่างกายจะรู้สึกร้อนวูบวาบ และอุณหภูมิร่างกายลดต่ำกว่าปกติจะทำให้เสียชีวิตได้ สอง นอนในที่โล่งแจ้งโดยไม่มีสิ่งปกคลุมร่างกาย เพราะความเย็นจะทำให้เส้นเลือดหดตัว และหัวใจทำงานหนัก ส่งผลทำให้เสียชีวิตได้ สาม ก่อกองไฟหรือจุดตะเกียงในพื้นที่ที่ไม่มีอากาศถ่ายเท เพราะจะสูดดมควันไฟเข้าสู่ร่างกายทำให้เสียชีวิตได้ อีกทั้งยังเสี่ยงต่อการเกิดเพลิงไหม้ สี่ ปิดพัดลมระบายอากาศเมื่อใช้งานเครื่องทำน้ำอุ่นระบบแก๊ส เพราะจะทำให้เราสูดดมแก๊สเข้าสู่ร่างกายในปริมาณมาก ส่งผลทำให้หมดสติและเสียชีวิตในที่สุด ทั้งนี้การดูแลรักษาสุขภาพอย่างถูกวิธี การสร้างความอบอุ่นให้กับร่างกายอยู่เสมอ รวมถึงการหลีกเลี่ยงพฤติกรรมเสี่ยงอันตราย จะช่วยให้การดำเนินชีวิตในช่วงฤดูหนาวเป็นไปด้วยความปลอดภัยค่ะ คุณผู้ชมค่ะเมื่อเรารู้ถึงวิธีการในการป้องกันและเพิ่มความระมัดระวังในการท่องเที่ยวแล้วเนี่ยก็จะช่วยลดความเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุอุบัติภัยได้ในขณะเดียวกันถ้าเกิดเราดูแลสุขภาพของตนเองได้อย่างถูกต้องถูกวิธีก็จะช่วยทำให้เรานั้นแข็งแรงปลอดภัยห่างไกลโรคได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะรายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ